อยากขับ Accord รถหรูดูดีมีสไตล์ แต่ราคาหลักล้านกลัวผ่อนไม่ไหวค่ะ หยุดก่อนค่ะ ที่อาคาเรามีราคาโดนใจ มีรถผ่อนสบายๆ ให้ลูกค้าค่ะ สำหรับ Honda Accord นะคะ เป็นรถที่ทุกๆ คนใฝ่ฝันอยากจะขับ อยากจะใช้ Honda Accord เป็นอย่างมากเลย แต่บางคนบอกว่า เอ๊ะผ่อนแพงหรือเปล่า ผ่อนเยอะไหม ราคาหลักล้านขนาดนี้นะคะสำหรับทีอาคาเรามีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเอง Honda Accord จะมี 2 รุ่นด้วยกันนะคะ 2.0 2.4 ค่ะ และก็ตอนนี้นะคะสำหรับ Honda Accord เองเรามี 1.5 เทอร์โบมาแล้วนะคะ ปีใหม่ๆ สวยๆ ขับสบายๆ ไมล์น้อยๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า รถแต่ละคันจะมีความสวยงาม และความโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนสำหรับ Honda Accord ค่ะ ดูคลิปจบแล้วจะอดใจไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ในรถ Honda Accord กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เราจะได้เป็น 2.0 EL นะคะ ปี 2018 ภายในด้านในจะเป็นสีครีม รุ่นนี้นะคะจะเป็นสีครีม แต่ที่สำคัญที่สุดของ Honda Accord ความหรูหราที่นั่งสบาย เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าว่า เขาจะหรูแบบไหน เขาจะสวยงามยังไง ออปชั่นเต็มแค่ไหน เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันค่ะ เริ่มต้นตรงนี้ดีกว่า ไหนๆก็จับละ เป็นพวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้เราได้เป็นพวงมาลัยหนังแล้วก็มีลายไม้ด้วยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ สามารถรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย และที่สำคัญที่สุดรถคันนี้ก็จะมีcruise control ไปด้วยนะคะ นี่คือพวงมาลัยแล้วนะคะค่ะ แล้วมาต่อกันด้วยที่นี่เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น memory เบาะค่ะ 1 2 นะคะ แล้วก็เซตเลย เพราะว่ารุ่นนี้เราจะมี memory เบาะให้ด้วยค่ะ พูดถึงความมีมาตรฐานของ TR Car นะคะ รถทุกคันค่ะ เรามีการดูแลปรับสภาพอย่างดีเลยค่ะ ลูกค้าจะสังเกตได้ง่าย ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังอย่างดีเลย หนังไม่ลอกนะคะ ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วก็มาที่คอนโซลหน้าค่ะ คอนโซลหน้านะคะ เป็นหุ้มหนังอย่างดีค่ะ หนังตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าสังเกตได้ง่าย ๆ เลยว่า ถ้าเป็นรถที่จอดตากแดดนานๆ ใช้งานเยอะๆ หนังตรงนี้จะลอกแล้วก็จะกรอบแล้วก็จะแตกค่ะสำหรับรถของทีอาคาเรามีการดูแลปรับสภาพให้กับลูกค้า ตรงนี้ดูดีมีสไตล์มากๆเลยค่ะ สำหรับหัวเกียร์นะคะ เป็นหัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดีเลยค่ะ สำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังคาลูกค้าจะสังเกตเห็นได้เลยว่า หลังคาเขาสะอาดมากค่ะ ในการดูแลทำความสะอาดเป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับรถ Honda Accord เราจะมี book service แบบนี้เลยนะคะ ใน book service ค่ะ เราก็จะมีเป็น ซองหุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะ นี่มาจากศูนย์ Honda เลยทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ดู Honda Accord แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไปแล้วนะคะ จุใจแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้อยากจะออกรถ Honda Accord แล้วสิทำยังไงดีคะ คิดถึงทีอาร์คาร์เสรีไทยสิคะ ของเรานะคะ อยู่บนถนนเสรีไทย ลูกค้าจะไปทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกเรามีทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ง่ายๆเลยติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 0894433774 ทีอาร์คาร์บนถนนเสรีไทยนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษของเรานะคะ ออกรถเพียง 999 บาทเท่านั้นเอง ก็เป็นเจ้าของ Honda Accord ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ ฝากลูกค้าก่อนค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วติดตามกันค่ะ